สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ พี่อ้อยจะ มาอวดต้นนี้ นะคะ ต้นนี้ยังเล็กอยู่เลยเนาะ พี่อ้อยจำชื่อไม่ได้นะคะ ว่าเขาชื่ออะไรเนาะ ที่เพราะบอนสีอ่ะเขาจะมีหลากหลายมากๆเลย แล้วก็หลายสายพันธุ์เนาะ อันนี้พี่อ้อย ซื้อมาจากน้องโมนานะคะ ต้นนี้ 450 บาทนะคะ รวมส่งเนาะ พอซื้อต้นนี้นะคะ น้องโมนาก็ แถม ต้นนี้ แถมต้นนี้มาให้ ต้นนี้ยังเล็กอยู่เลย ต้นนี้มีชื่อ แต่พี่อ้อยก็จำไม่ได้เหมือนกัน อะไรงูจงอางหรืออะไรประมาณนั้นเนาะแบบว่าเขายังเล็กอยู่นะคะ เขายังเล็กอยู่ สวยมากๆเลยค่ะ ของน้องโมนานะคะ เขาขายบอนสีนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ก็ ถ้าใครสนใจเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่ชื่อช่องน้องหรือว่า พิมพ์เข้าไปใน Facebook ก็ได้นะคะ น้องเขาชื่อกันทิมานะคะ ชื่อกันนิมาเนาะ แล้วเดี๋ยวพี่อ้อยอาจจะเอา ชื่อช่องเขาใส่ไปทักในช่องก่อนก็ได้เนาะ แล้วค่อยแอดเฟซไป นะคะ ต้นนี้ 450 แต่จริงๆพี่อ้อยชอบนะ พี่อ้อยอยากได้ แบบใบขาวเนาะ เขาจะมีใบขาวที่เป็นขอบเขียว แต่ใบขาวอีกอันหนึ่งอ่ะพี่อ้อยมีแล้ว นะคะ เพราะเพิ่งงอกเนาะ พี่อ้อยซื้อเป็นหัวมาลงไว้ นะคะ เดี๋ยวใครสนใจก็ไปทักน้องมนาได้เลยเนาะ นี่ ต้นนี้ก็แถมพี่อ้อยนะ แต่คนอื่นพี่อ้อยไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวพี่อ้อยบอกก็แถมก็แถม เดี๋ยวซื้อไปแล้ว อ้าวทำไมไม่มีแถมให้อะไรเงี้ยเนาะ สวยไหมคะ สวยเนาะ เดี๋ยวต้องรอดินก่อน พอดีดินที่บ้านหมดเกลี้ยงเลย เพราะว่าช่วงนี้ปลูกต้นไม้เยอะ นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ